สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวฮาราจุกุนะฮะ ฮาราจุกุเราจะไปทำอะไรกัน
เดินเล่น จริงๆแล้วเขาบอกว่าเวลาเที่ยวฮาราจุกุอะถ้าจะได้อารมณ์มากที่สุดต้องเป็นวันอาทิตย์
อ่า
เพราะคนจะเบียดกันเป็น เป็นเขาเรียกอะไรดีอ่ะ คือคือเบียดกันสุดๆก็แล้วกัน
เออ
นั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมีพวกคนที่แต่งชุดคอสเพลย์อะไรต่างๆ อยู่ตลอดตามทาง
อ่าฮะเราไปยังไงอ่ะ
แต่เราก็ เหมือนเดิมครับ ในเมื่อเรามีบัตรฟรี
ใต้ดิน
เราก็ไปตรงนี้ดีกว่า สายสีเขียว
คือสายอะไรนะตรงนั้น
มันชื่อว่าชิโยดะไลน์
อ่า
ชิโยดะไลน์ไปอันเดียวปุ๊บก็จะถึงตรงสถานีตรงนั้นเลย ใช้เวลา ยี่สิบสี่ นาที คือพออยู่ตรงนี้เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือว่าสายไอ้นี่เขาเยอะมาก สายรถไฟฟ้าใต้ดิน
สายรถไฟฟ้าใต้ดินของเวโนะนะ
ใช่ จะเลี้ยวซ้ายก็มีสองสถานี จะเลี้ยวขวาก็เจออีกหนึ่งสถานี
อ่า
หรือถ้าไปไกลๆก็ได้อีกสถานีหนึ่งหรือว่าเจอ เจ อาร์ ก็ยังได้ เพราะฉะนั้นแล้วการเดินทางก็จะค่อนข้างมีความง่ายในระดับหนึ่ง
อุเอโนะเราก็บอกว่ามันก็เหมือนสีลมอยู่นะ ที่มันมีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็รถไฟฟ้า บี ที เอส
อ่าฮะ ประมาณนั้นเรียกอย่างนั้นก็ได้ ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าจะมีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้า everything คือเยอะแยะไปหมดเลยดีกว่า
โชบุไลน์โทบุไลน์อะไรไม่รู้เยอะแยะ
เออ
ไป
คือเส้นเขาเยอะมาก ข้างหน้าในต่อไปกรุงเทพก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนั่นแหละ
โอ้
โถ่เอ้ย เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วที่เราค้างเอาไว้
โอ้หนาวมากข้างบน วันนี้เขาบอกว่าที่โตเกียวจะมีหิมะตกช่วงดึกๆ ซึ่งมันก็จะเลื่อนเราไปเรื่อยๆเหมือนเดิม เรายังไม่คาดหวังดีกว่า
อาจจะ ไม่รู้ไม่คาดหวัง
คือนานๆทีปีหนที่โตเกียวจะหิมะตกนะฮะ รู้สึกว่ามันเพิ่งตกไปปีที่แล้ว ถ้าปีนี้ตกอีกถือว่าเราโชคดีมาก
เราจะหนาวมากตอนนี้ เขาบอกโอโมเตซันโดะเนี่ยก็จะมีเสื้อผ้ารองเท้า everything จากหลาย ๆ แบรนด์มาตรงนี้
อ่า
ถ้าใครอยากจะซื้อของอะไรก็เดินอยู่ในโซนโอโมเตซันโดะเนี่ยน่าจะได้ครบเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าโอ้มันมีแทบจะทุกแบรนด์เลยนะครับ ตั้งแต่แบรนด์ในส่วนของวัยรุ่นจนถึงแบรนด์ในส่วนของ high-end เขาว่าอย่างนั้นมา
ฮะ เราจะให้ดูข้างหน้า คน คนก็เยอะอยู่นะ ขนาดเป็นวันนี้นะ เห็นปะ
ซึ่งผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเส้นขั้นระหว่างโอโมเตซันโดะกับเส้นขั้นระหว่างฮาราจุกุเนี่ยมันคือส่วนไหน เพราะมันเป็นถนนที่มันเรียกว่าเหมือนเป็นย่านน่ะ เออ มันก็จะค่อนข้างบอกได้ยากว่า
เมื่อไหร่
อันไหนคืออันไหน
เดินไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
ได้ไงชินจูกุเลี้ยวขวา
เดี๋ยวซ้าย เอ้ยเดี๋ยวก่อนชินจูกุเลี้ยวขวา
ชิบูย่าเลี้ยวซ้ายเพราะฉะนั้นต้องไปเลี้ยวซ้ายป่ะเราไปชิบูย่าไม่ใช่เหรอ
อ่า ไม่ไปครับ
อ๋อเหรอ
เราไปฮาราจุกุครับ
แล้วไม่เห็นบอกว่าฮาราจุกุไปทางไหนเลย
น่าจะอยู่ในโซนนี้แหละ ฮาราจุกุ
อ่าแล้วก็ถึงย่านถนนอะไรไม่รู้เนี่ย Takeshita Street ใช่ไหมออกหน้าสถานีฮาราจุกุมานะครับก็จะเจอตลาด เทเคอะไรวะ เทเคชิตะสตรีทนะฮะโอ้โหคนเยอะมากเดี๋ยวเราเข้าไปที่ตลาด
ทาเคชิตะ
Takeshita Street กลันกลัน
กรัน ไม่ใช่คนวันอาทิตย์นี่คนแบบ
เยอะมาก
เออ นี่ยังมาแบบเรื่อยๆเลยอ่ะ คาดว่าถ้าหากเป็นวันอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ย น่าจะเรียกว่าไหลตามคนมากกว่า คือเขาเดินไปทางไหนแล้วก็เราก็ต้องเดินไปทางนั้นประมาณนั้นนั่นแหละใช่ไหมนะครับถามว่าในตลาดแห่งนี้มีอะไรบ้างคำตอบที่ผมได้คือไม่รู้ Rainbow Sweet ฮาราจุกุ
น่าสนใจนะแต่ว่าเราเจ็บคอมากเลยตอนนี้เข้าไปดูกันไหมไปเข้าไปดูกันดีกว่า
เอาเอานี้เนาะนี่
ออกข้างล่างอ่าก็
Rainbow Crepe yes one คือแถวเราไม่มีแต่ว่าคนอื่นเขาจะมียืนรอกินกันยืนรอทำกัน
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เราจะได้เรนโบว์เคปนะครับ
ใช่แล้ว
นี่คือร้านเครปเย็นชื่อดังนะครับ อยู่ตรงข้ามกับ Angel Heart ก็คือมีสองร้าน แต่เหมือนร้านนี้คนก็ต่อคิวเยอะ
อืม
ร้านนี้คนก็เยอะ ป่ะ
ที่เราอยากกินคือคาบี้อยากกิน คาบี้ที่นี่รสชาติไม่เหมือนที่อื่น มันไม่เหมือนขนมคาบี้ในในเมืองไทยอ่ะ
จำได้แค่ว่าผงชูรสมันเยอะแค่นั้นเอง
จำได้ว่าอร่อย ตอนแรกที่ชอบกินคืออันที่มันเป็นแท่งๆอร่อยอร่อยมาก
ผงชูรสเยอะเหมือนเดิม ก็เละอ่ะคุณผู้ชม ไม่ต่าง
เลความรู้สึกคือเลเขาว่ามันร้อน รสชาติจะเหมือนปาปริก้า
อืมใช่รสชาติเหมือนปาปริก้า
อืม
เนื้อเนื้อมันฝรั่งก็เหมือนเลย
นี่มันถนนสายเรนโบว์ใช่ไหมนี่ก็เรนโบว์ นี่ร้านนี้ก็ไอ้นี่ร้านนี้ก็ร้านดัง
เรียน เนี่ย นี่คือ soft serve นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เยน
อันที่เขาแนะนำก็คืออันพวกอย่างเงี้ยขนมปังยาวๆอย่างนี้บางครั้งเขาจะไปกินกับไอติมก็ได้
ชูรส
น่าจะใช่ชูโรส เราก็ต้องลองกินเหมือนเดิม เฮ้ยน่ากินอ่ะ
มาแล้ว ไปเลยเราเดินออกนอกร้านกันดีกว่า
น่ากินน่ากิน
หอมด้วย
หอมเหรอ
หอมไหม
กลิ่นโอเคน่ากินเนาะ
ชิม เหมือนจะหวานๆ มันหอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากเลย เป็นรสนมสตรอเบอรี่
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยอยู่ ตอนแรกคิดว่าน่าจะทำมาแบบแค่ตามเทศกาลคริสต์มาสเฉยๆแบบไม่น่าไม่น่าคาดหวัง
อืม แต่ว่าโคนเขาเป็นสีแดงนะฮะ
ใช่แล้ว
ปกติคนจะต้องเป็นสีอ่า สีครีมธรรมดา สีน้ำตาล
อ่า เฮ้ยอร่อย เนื้อข้างบนก็จะมีความคล้ายๆกับไอ้นี่ Dairy Queen แต่ว่าความเข้มข้นมันเยอะกว่าเยอะ ความเหนียวด้วย เห็นไหมเสียบยังเสียบแทบจะไม่เข้าเลยเนี่ย แล้วก็กลิ่นหอมมาก ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพราะไอติมเย็นหรือว่าอากาศเย็นกันแน่มือเริ่มแข็ง
หอมดี คนก็คือรสชาติปกติ ไม่มีรสอะไรพิเศษเลยนึกว่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่
จริงๆโคนเขาเห็นไหมเขาจะมีอย่างนี้ด้วย
อืมเขาจะเป็นสีปกติ
ถ้าเป็น original เห็นนะ เป็นสีปกติแล้วก็มีเกล็ดขนมปังที่เขาใช้กับเกล็ดไออะไรนะตัวชูโรสอ่ะ
อืม เออ
อ่านั่นแหละโรยด้วย เขามีโปรโมชั่นเลยอ่ะ หนึ่งถึงสองร้อยห้าสิบ ถ้าสี่ถึงเก้าร้อยแปดสิบลดไปตั้งยี่สิบเยนเชียวนะ
เจ็ดบาท
<laughs> เรากินไอติมหมดเร็วมาก หมดคำนี้หมด
มีกันนึงนี่คือชูโรส เขาชื่อว่าสตรอเบอรี่ ซากุ
ซากุซากุ
ซากุซากุซากุนะฮะคือตัวนี้เลยที่เราซื้อมาเป็นของเอ็กซ์มาส
ชื่อเขา
เป็นของคริสต์มาสนี้
นี่ไง ชื่อของเขาชื่ออะไรไม่รู้
ซากุซากุ
โคควันโชซากุซากุจำได้แค่ซากุซากุอ่า
อ่าเป็นอย่างนี้
นี่เป็นได้อย่างนี้ นะครับ ชิ้นก็พอดีปาก คือเต็มปากพอดี ให้ลองกินก่อน เดี๋ยวขอคิดคำก่อนนะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม จะมีความอึ้งๆไปแป๊บหนึ่ง
แล้วว่าอันนี้ไม่ค่อยอร่อย
รสเทศกาลเฉยๆแต่ของจริงอาจจะอร่อยก็ได้นะเพราะถ้าเราลองเป็นครีมของเขาดูมันก็น่าจะหอมนมนะเพิ่มเติม
อืมไปเถอะ มั้งนะ
ก็ต้องลองดูแหละครับอันนั้น
อืม
แต่อันนี้เป็นเทศกาลก็เลย นี่ก่อนแล้วกัน แคนดี้โกโก้
แคนดี้โกโก้สีเหมือน Toy Story เลย
นี่
ก็จะมีตุ๊กตาลายทางครับ นี่ก็ร้านเคฟเย็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็คนซื้อเยอะ
ที่เขาบอกว่าคนที่นี่เขาชอบเครปเย็นกัน วาย เอ็ม Square Harajuku นี่ไงนั่นข้างบน
อะไรอ่ะ
วาย เอ็ม Square Harajuku ข้างบนจะมี monster cafe ฮาราจุกุ monster cafe ที่เป็นร้านของหวานที่มีรูปอาอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นของหวานที่เป็นรูปสายรุ้งเยอะๆเยิ้มๆสปาเกตตี้สายรุ้งอาหารสายรุ้ง
อ๋อนึกออกละ
อะไรต่างๆจะอยู่ข้างบนนั้น
ที่มันจะเลอะเลอะเทอะๆหน่อย
ใช่
ไปะ
นะครับอยู่ข้างบนนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปหารูปในเน็ตให้ดูแล้วกัน
แต่เราไม่ค่อยอินซึ่งเขาบอกว่าทุกคนอ่ะเขาจะมาเขาจะมีค่าเข้าไปนั่งด้วย
อ่า
แล้วก็บังคับว่าทุกคนเนี่ยจะต้องจะจะต้องสั่งอย่างต่ำหนึ่งเมนู
อ่า
เดี๋ยวเราก็ต้องเดินวนเข้าไปใน Cat Street แป๊บหนึ่งนั่นแหละเพื่อที่จะเข้าไปที่ shop ของ ของอาโอนิซึกะไทเกอร์
ใช่ไหม จริงๆเราทำไมเรารู้สึกว่าฮาราจุกุก็ไม่ไม่มีอะไรนอกจากพวกสินค้าแฟชั่นสีสีกับอาหารสีสี
<laughs>
ที่เหมือนกันไหม
ใช่คิดเหมือนกัน
ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันเฉยๆขนมก็อร่อยไหม มีอันน่าอร่อย soft serve ตัวนั้นอร่อยดี
อ่าโอเคซอสเสิร์ฟตัวนั้นอร่อยจริง
แต่ว่าชูโรสเราว่ากลิ่นไข่แดงมันแรงไปหน่อยนึงเหมือนกินไอศครีมไข่แข็งก็เหมือนนะ ร้าน <laughs> มารุโกะ
ๆสวยเนาะ
อ่า โอ้คนเยอะมาก วันนี้เหมือนเขามาถ่ายรายการถ่ายอะไรกันด้วยนะ ห้างแถวนี้ก็จะเป็นห้าง ห้างแบบ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนโอโมเตซันโดะ
ช็อปหรูฮะชาแนล ดีอออยู่ข้างหน้า เราก็ถึงแล้วนะครับช็อปโอนิซุกะ ไทเกอร์ของย่าน
โอโมเตซันโดะ
ฮาราจูกุ
โอโมเตซันโดะ
โอโมเตซันโดะอ่ะไม่ใช่ฮาราจุกุเหรอ
ใช่เหมือนเหมือนกับข้ามฝั่งฮาราจุกุจะอยู่ฝั่งซ้ายโอโมเตซันโดะจะอยู่ฝั่งขวาอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
อ่า อ่านี่ร้อนๆเลย อุ้ยอุ่นๆอากาศเย็นๆกินทาโกะอุ่นๆแต่ข้างในน่าจะร้อน
อุ่น อุ่นหรือร้อนเนี่ย
น่าจะร้อน
อืม
<laughs> เห็นไหมเดี๋ยว
ข้างในร้อนมาก
บอกแล้ว
ทาโกะที่นี่ มันไม่กรอบ
อ่าไม่กรอบ
ไม่กรอบเหมือนร้านอื่นๆเลย แต่เป็นทาโกะนุ่มๆ
อันนี้เป็นนุ่ม อ่า มันนุ่มมากเลยนุ่มจนไม่คิดว่ามันเหมือนเป็นทาโกะอะดูเป็นเนื้อแพนเค้กมากกว่าอะไรประมาณนั้นเออ
ทาโกะแบบนุ่มมั้ง
อืม
เขาชื่อว่าวาลาทาโกะ
คล้ายๆวราพรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็เดินถึงย่านชิบูย่าแล้วนะครับ ซึ่ง เราสองคนก็ต้องขอตัวไปซื้อรองเท้าก่อนนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ